สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ งานฟอกเครื่องยนต์นะครับ ที่ศูนย์บริการ EZI Care สาขาหนองคายนะครับ ฟอกเครื่องยนต์มันช่วยอะไรได้มั่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วิธีการทำงานเป็นแบบไหนแล้วประโยชน์ที่จะได้รับจะมีอะไรมั่งนะครับ อันนี้เป็นการ ฟอกเครื่องยนต์นะครับ เพื่อ ให้ของเหลวหรือน้ำมันหล่อลื่นที่เราจะเติมเข้าไปเนี่ย สามารถหล่อลื่นได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ วิธีการฟอกของเรานะครับ ก็จะมีเครื่องฟอกนะครับ มีไส้กรอง มีน้ำยา EZI Wash and Rinse อี โฟร์ นะครับ น้ำยา flushing เครื่องยนต์ของ EZI นะแล้วก็ น้ำยาฟื้นฟูเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็น EZI Treatment Engine นะครับ ครับเมื่อเราต่อระบบเรียบร้อยเราก็จะใส่น้ำยาลงไปนะครับ น้ำยาฟอก น้ำยา flushing เครื่องยนต์นะครับ จากนั้นก็จะทำการฟอกนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาที นะครับ การฟอกแต่ละครั้งนะครับ น้ำยาฟอกก็จะเข้าไปทำความสะอาด แล้วก็วนเข้ามาเก็บที่กองนะครับ จะดึง เศษโลหะ ที่ขนาดเล็กที่เป็นไมครอน แล้วก็เขม่าที่เป็นคาร์บอนที่ตกค้างที่ น้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องโดยปกติไม่ออกมานะครับ จะดึงมาไว้ที่กองนะครับ เจ้าพวกเศษโลหะเล็กๆนี่แหละครับ ที่จะทำให้เครื่องยนต์เราสึกหรอได้ การสึกหรอที่สังเกตได้ง่ายเลยนะครับ ก็คือเครื่องหลวม เร่งไม่ขึ้นนะครับ กินน้ำมัน ควันดำหลังจากที่เราฟอกแล้วนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสะอาด พร้อมรองรับน้ำมันเครื่อง ใหม่ การหล่อลื่นก็จะกลับมาใหม่อีกครั้งเหมือนเราออกรถใหม่เลยนะครับ สังเกตได้จาก สีของน้ำมันหลังการฟอกนะครับ หลังจากทำการฟอกเลยนะครับ เครื่องก็จะกระชับขึ้นนะครับ การฟอกเครื่องยนต์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการบำรุงรักษารถยนต์เรานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ EZI Care สาขาหนองคาย
ใส่ปิ้ง
เพิ่งมาเปิดใหม่นะครับ ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะครับ สวัสดีครับ